ครับ สวัสดีครับ พบกับครัวลุงต้นอีกแล้วนะครับ เมนูรอบดึกนะครับผม เมนูร้อนๆสดร้อนๆนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ วันนี้ นำเสนอเมนูข้าวต้มทรงเครื่องนะครับผม เรามาลงมือทำกันเลยนะครับ นี่น้ำตั้งน้ำเดือดแล้วนะครับนี่ น้ำสำหรับสองท่านนะครับ น้ำเดือดแล้วใส่ได้เลยครับนี่ กระเทียมสดครับ ทุบแล้วขูดแล้วสับแล้วครับ รากผักชีครับผมใส่เลย เสร็จแล้วก็ปรุงรส ชอบตามชอบเลยนะครับอูมามิรสดี ตาล หนึ่ง ซอสปรุงรสนะครับผมซีอิ๊วขาว ปลาตามชอบเลยใส่ ใส่วัตถุดิบของเรานะครับ วันนี้จะเป็นหมูสับหมูหมูสับนี่เราจะบดแล้วเนาะ บดแล้วก็ ปรุงรสแล้วหมักนิดนึงให้มันเข้าเครื่องนะ ใส่ได้เลยนะครับ น้ำเดือดแล้ว อันนี้สำหรับสองท่านนะครับผม ต้มไปเผื่อแม่ด้วย ผมด้วย ใส่เลยใส่เลย ขิงครับขิงขิง เพิ่มความหอมครับนี่ขิงใส่เลยนะครับ แล้วหมูสับสุกง่ายครับข้าวตามเลยข้าว มันจะเยอะไปสักหน่อยใส่รส รอ เดือดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ชิมรสชาตินะครับผม ทีนี้ก็รอเดือดนะครับ มีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนี่ครับเต้าเจี้ยว ปกติเขาจะใส่แต่ข้าวต้มปลานะครับ แต่ว่าผมจะจะใส่ทุกเมนูข้าวต้มนะ เพิ่มเพิ่มรสชาติ เพิ่มความนัวลงไปครับ เต้าเจี้ยวครับเต้าเจี้ยว แซ่บอร่อย เดี๋ยวก็ทีนี้รอเดือดนะครับ รอเดือด นี่ครับน้ำเดือดดีแล้ว เดี๋ยวก็ ตักฟองออกนิดนึงครับฟอง รอชิมรสชาติครับกลิ่น ขิงออกแล้วหมูน่าจะสุกแล้วรอข้าวไปเปื่อยข้าวไปเปื่อยสักหน่อย อืม ชิมไปครับ ปรุงแล้วก็ชิม อืม ไม่หอมพริกไทยครับใส่พริกไทยนิดนึง ใส่ไป ใส่มากตามความชอบครับ อืม นานครับนานครับ ข้าวเริ่มเปื่อยแล้วนะครับเราก็มา ชิมรสชาติกันว่าได้หรือยังขาดอะไรนะครับผม อืม ได้การได้การครับโอเคครับ เพิ่มสักหน่อยทะเลสักหน่อยครับกุ้งหมึกครับลวกไปแล้วนิดนึงครับ ลงไม่นานลงไม่นาน แล้วลงเลยปุ๊บปุ๊บ ลงแล้วตามด้วยหอมชีเลยครับนี่หอมชี ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายครับ สามประสานเพิ่มความหอมนัว นี่ทีเด็ดเลยทีเด็ด กระเทียมเจียวครับเจียวใหม่ๆหอมนัวหอมสามบ้านแปดบ้านเลยนะครับนี่ เบ๊ะลงไปเบ๊ะลงไปครับ หอมไหมหอมไหม สัดพริกไทยเล็กหน่อย เรียบร้อยปิดไฟได้ นึงนะครับนี่หอมไหม นี่ครับข้าวต้มทรงเครื่องเราก็เรียบร้อยแล้วง่ายๆครับภายใน สามถึงห้า นาทีครับได้ข้าวต้มร้อนๆไปสดกันรอบดึกนะครับผม วันนี้เดี๋ยวก็ครัวลุงต้นก็ ขอไปทานก่อนนะครับจะมีเมนูต่อไปนำเสนอต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ